ผมดึงไปแล้ว ใส่โตแล้ว เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมในวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาตกปลากันอีกแล้วนะห่างหายไปเป็นเดือนเลย นี่วันนี้พาพี่ชายผมมาตกปลา วันนี้ผมก็ มาตกเกาะแมวนะครับผมเกาะแมว เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่มาตกเกาะแมววันนี้ ก็คอยติดตามนะครับผม ว่าวันนี้จะมีตัวให้ชมไหม แต่กุ้งเป็นผมก็สั่งของพี่อังเหมือนเดิมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้ ของพี่อังเกาะยอของสงขลาเรานั่นเอง เดี๋ยวผมจะให้ดูไซส์ นี่ครับผมไซส์สวยๆ ไซส์2 บาท 3 บาท ก็เลย มาแล้วตัวแรกท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยกินไม่สมตัวท่านผู้ชม <laughs> ตัวแรกเอาตัวหมานมาก่อนท่านผู้ชมไม่ปล่อย
นี่เป็นมือไม้อันดี
ฮะ
นี่เป็นมือไม้อันดี
ท่านปล่อยมุก กระต่ายตามนิ้วกันไหมไว้
<laughs>
<laughs> ถึงเลย
อยากบอกกูชูดเลย
โอ้
เหมือนตบกันไปเลยเหมือนตบกัน
เอาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว <laughs> ได้ไหมได้นี่ <laughs> นี่ครับผมเก๋าเก๋า นี่ ใสสวยอยู่ เอาได้นะได้นี่นะ ไอ้ยา ปากเอาโค้งได้เลยเหรอติดเลยเหรอเกี้ยนี่ ติดไหม <laughs> ท่านพี่ติดแล้วติดแล้ว ผมก็ติดเมื่อกี้แต่ปลาเข้ารูซะแล้ว มา เก๋าเก๋า นี่
ร้านงานนี้ผมขึ้น
ใสสวยท่านพี่โชว์หน่อย นี่ เอาแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชม ติดแล้วครับผมเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันจังหวะปลาดึง ติดแล้วติดแล้ว รอชมรอชม กำลังจะย้ายหมาย อุ้ย สวยสวยสวย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไป โอ้ยดูดูดู ผมดึงไปแล้ว ใส่โตแล้ว เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อุ้ย มีไซท่านผู้ชมมีไซ อุ้ย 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 เข้าสวิงพอดีท่านผู้ชมอุ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยท่านพี่โชว์หน่อย โอ้ สุดยอด เดี๋ยวให้ท่านพี่โชว์ โอ้ นี่ จับหางจับหาง ปลาอะไรท่านพี่
ไม่รู้ไม่รู้จัก
โอ้ ตัวนี้น่าจะไซส์2นะครับผมไซส์2โล นี่ โอ้โห สุดยอดท่านผู้ชม เยี่ยม เอา ติดไหมติดไหมไม่ติด อ๋อติดครับผม <laughs> เขาเรียกปลาเลย นี่ครับผมท่านผู้ชม ไซส์3 นิ้ว <laughs> เฮ้ยปลาเริ่มกินแล้วนะ อากาศดีนะ เอาท่านผู้ชม เอา ท่านผู้ชม เอาเลยครับผม เอาเลย
เดี๋ยวนะ นี่ย้อนตามเนี่ย
เดี๋ยว
ย้อนอีกย้อนอีก นี่มันหลากมาย้อนที่บอลย้อนอะไรตามนี้
เยี่ยมท่านผู้ชม เยี่ยมเลย นกเขาใหญ่ครับผม
นี่นะเขาใหญ่
<laughs> นี่ครับผม โอ้เยี่ยม <laughs> เรือหมุนเวียนมัว
ขึ้นแบบนี้เลย
อ้ยาจาก ปากเลย ขาด โอ้ ขาดท่านผู้ชม น่าจะ ปลากระชากแล้วก็ไปปาด พวกก้อนหินใต้น้ำ ขาดเลยครับผม อู้ ดึงเลยเหรอเดี๋ยวนี้ดึงมือเลย
ที่มา ชาติเลย
ไม่ยอ คือปอจังว่ามันดึงเราจะมันไปปาดกับหินนะ น่าจะไปเกี่ยวกับก้อนหินนะครับผมแล้วก็ขาด
วันนี้เลยแต่ปลายังปลาจริง
เสียดายเสียดายครับผมเมื่อกี้ โอ้โห เป็นกว่าลังอีกเดียวกัน ตอนนี้เราก็ย้ายมา เกาะแมวเมื่อกี้ก็ไม่กินแล้ว เดี๋ยวผมจะไล่จากกองนี้แล้วก็ไปเกาะหนู แล้วก็เวียนรอบเกาะหนูแล้วก็กลับเข้าใน เวียนไปเรื่อยหาตัวไปเรื่อยๆ ก็โอเคนะครับผมรอติดตาม น้ำขึ้นได้อยู่กัน กุ้ง
มันนั่งกับลมไม้ มันปลาก็ลมเหลือไม้ตรง โกงเลยบอล
ไม่มาช่วยแล้วเกี่ยว ครับ
ฝั่งนี้
ไอ้ยาเสียดายเมื่อกี้ผมดึง เหยื่อขึ้นมาแล้วมันก็กระชาก อู้
ไม่หรอ
จริง เสียดายเสียดาย
สู้กับตาดูกับไม่ได้
ฮะ หนังอยาก
เนี่ยที่เขาเห็นกับตาดู
อ๋อไม่คิด ให้มันกินนะ โชมก็ได้ อยากให้ได้แรงออกไปเลยติดครับผมท่านผู้ชม เอาไม่ได้กินทางปากท่านผู้ชม นี่ครับผม เล็กไปครับผมไม่เอา ปล่อย สรุปผลงานวันนี้ท่านผู้ชม ตัวไม่เยอะ แต่สองตัวนี้มีไซส์ครับผม ไซส์2 กิโลน่าจะอยู่ในนะครับผมตัวนี้ แล้วก็อีกตัวก็ น่าจะโล7โล8ได้ แล้วนอกนั้นก็ตัวเล็กๆสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม เดี๋ยวคอยรอว่า EP หน้าผมจะพาไปตกแถวไหนอีก ก็คอยติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ